สวัสดีครับ คราวนี้เรามาต่อเรื่อง Margin แล้วก็ Padding นะครับ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีกรอบสีเขียวอันนี้อยู่นะครับ แล้ว ด้านบนตั้งแต่ขอบจอจนถึงกรอบ border ตัวนี้เราเรียกว่า Margin นะครับ เพราะฉะนั้นด้านอื่นก็เช่นเดียวกัน มันก็จะมี Margin top นะครับ margin right margin bottom ด้านล่างนะครับ แล้วก็ margin left อาจจะมีช่องว่างระหว่างกรอบถึง content ถึงเนื้อหาของตัวเว็บนะครับ ช่องว่างตรงนี้เรียกว่า padding เพราะฉะนั้นก็จะมี padding อยู่ 4 ด้านเช่นเดียวกันนะครับ ก็ padding ข้างบน padding ทางขวา padding ทางล่าง แล้วก็ padding ทางด้าน ซ้าย นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติ property แล้วก็ value ของทั้ง margin แล้วก็ padding เราอาจจะแยก เป็น margin top bottom left right หรือ margin เฉยๆนะครับ ทั้ง 4 ด้านเลย padding ก็เช่นเดียวกัน แยกเป็น top bottom left right แล้วก็ padding เฉยๆ คลุมทั้ง 4 ด้าน ตัวอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถกำหนดกรอบนะครับ และให้คำว่าบล็อก นี้มีสีน้ำเงินขนาด 20 พิกเซล นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเราก็จะขยายกรอบ ตัวนี้ ให้ใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่าง เราก็มาต่อตัวอย่างที่ 20 นะครับ เปิด Visual Studio Code ขึ้นมา ไปที่ ไอคอน Explorer คลิกที่ Open Folder จากนั้นก็ลงมาที่ This PC แล้วก็ Drive C นะครับ AppServ www แล้วก็โฟลเดอร์ส่วนตัวก็คือเว็บ 22564 แล้วก็ select folder คราวที่แล้วนี่ตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่ 19 เรื่อง border นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สร้าง new file นะครับ ใส่ชื่อไฟล์ไปก็คือ web exam 20 เป็นตัวอย่างที่ 20 แล้วนะครับ 22564 css margin ที่ 1 เดี๋ยวจะมีอีก margin หนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง ขอ enter โอเค ก็ไปที่ไฟล์ .txt ไปก๊อปบรรทัดที่ 397 จนถึง 418 วางลงในไฟล์ใหม่นี้ ก็จะเห็นว่าไล่ตั้งแต่ doc type html head แล้วก็กำหนดสไตล์ในที่นี้เป็นแบบ internal แล้วก็ property value ข้างในก็จะเป็นความกว้าง เป็น margin เป็นแบบ auto แล้วก็มี border ขนาด 1 พิกเซล เส้นทึบแล้วก็สีแดงนะครับ แล้วก็สไตล์ปิด ส่วนใน body มันก็จะมีข้อความใน heading 1 นะครับ แล้วก็โทษทีนะครับใน heading 2 แล้วก็มีข้อความใน paragraph p เปิด p ปิด จากนั้นก็มีอีก div หนึ่งก็มีข้อความนะครับ จากนั้นก็ div ปิดนะครับ เราก็เซฟแล้วก็ชื่อไฟล์ จากนั้นไปที่เบราว์เซอร์พิมพ์ 127.0.0.1 แล้วก็ slash แล้วก็เว็บ 22564 เป็นโฟลเดอร์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย slash แล้วก็วางชื่อไฟล์ลงไป .html ก็ enter นะครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะข้อความนะแล้วก็มีการตีกรอบ อันนี้ก็จะเป็น margin แบบ auto นะครับ อันนี้ในตัวอย่างถัดไปเนี่ยนะครับ เราก็มาดูรายละเอียด โดยไปที่ ไฟล์ .txt ก็จะเป็น margin 2 นะครับ ก็ไปที่ Microsoft Visual Code นะครับ ก็ new file แล้วก็กรอกชื่อไฟล์ลงไป web exam 21 22562 css margin 2 html แล้วก็ก๊อป ตั้งแต่บรรทัดที่ 421 จนถึง 441 นะครับ มาวาง ก็จะเห็นว่า ในสไตล์ ก็ กำหนดให้ tag div เนี่ยนะครับ มี border เป็นแบบเส้นทึบ แล้วก็กำหนด margin มา 2 ตัว ก็คือ 25 พิกเซล แล้วก็ 50 พิกเซล แล้วก็มี background color จากนั้นก็ใน body ก็จะมี header h2 แล้วก็ tag div แล้วก็มีเส้น นะครับ แนวนอน hr ก็จะเห็นว่าแท็กที่ได้รับการตกแต่งก็คือ div ตัวนี้ นะครับ เราก็ เซฟ จากนั้นไปที่ เบราว์เซอร์นะครับ ก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ วางลงไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ 21 ก็ enter คราวนี้ก็จะเห็นว่า ลักษณะของการตีกรอบ แล้วการกำหนด margin ในกรณีที่มีพารามิเตอร์ของ margin 2 ตัวนี่ ตัวแรกจะหมายถึงข้างบน margin บน แล้วก็ margin ล่างนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 50 นี่จะหมายถึง margin ทางด้านขวาและก็ทางด้านซ้าย แล้วก็มีเส้นแนวนอนตรงนี้ ปิดอยู่ นะครับ ถัดไปตัวอย่าง เกี่ยวกับ padding บ้าง ก็เป็นตัวอย่างที่ 22 นะครับ แล้วก็ไป create new file แล้วก็เอาชื่อไฟล์ตัวอย่าง 22 2564 css padding 1 html ใส่เข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นก็ไปที่ไฟล์ txt ก็ บรรทัดที่ 444 จนถึง 465 นะครับ เอาไปใส่ใน Microsoft Visual Studio Code ก็จะเห็นว่าการกำหนด CSS นะครับ ก็จะกำหนดเยอะขึ้นนะครับ มี border เป็น solid สีดำนะครับ background color ก็ light blue แล้วกำหนด padding ด้านบน 50 พิกเซล แล้วก็ด้านขวา 30 พิกเซล แล้วก็ด้านล่าง 50 พิกเซล แล้วก็ด้านซ้าย 80 พิกเซล เป็นลักษณะตามเข็มนาฬิกานะครับ เริ่มจากด้านบน แล้วขวาแล้วก็ล่างแล้วก็วนมาซ้าย ในส่วนเนื้อหาก็จะมี heading h2 จากนั้นก็จะมี div นะครับจาก div ที่ได้รับการตกแต่งจาก CSS ด้านบนนะครับ โดยบอกว่าให้ padding ในแต่ละด้านเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็ save นะครับก๊อปชื่อไฟล์ แล้วไปที่เบราว์เซอร์เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นตัวอย่างที่ 22 ขอ enter ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ย padding ก็คือตั้งแต่ขอบของ border จนถึงข้อความตรงนี้ 50 ทางด้านขวานี่ 30 แต่เนื่องจากเรามีข้อความน้อยลองยุบหน้าจอนะครับ ยุบหน้าจอก็จะเห็นว่าตรงนี้ 30 ทางด้านขวา แล้วก็ด้านล่างนี่ 50 นะครับ แล้วก็ด้านซ้าย 80 พิกเซลโอเคนะครับตัวอย่างถัดไปก็จะเป็น padding 2 ไปที่ Microsoft Code Create New File แล้วก็วางตัวอย่างที่ 23 padding 2.html ลงไป แล้วก็ไปก๊อปไฟล์ตั้งแต่บรรทัดที่ 468 จนถึง 496 นะครับ มาวางคราวนี้คำอธิบายนะครับคำอธิบายเฉพาะส่วน CSS ก็จะเห็นว่า div แล้วก็มีคลาสย่อย ex1 นะครับ ระบุว่าความกว้าง 300 พิกเซล แล้วก็ background เป็น yellow ต่อจากนั้นก็จะมี div แล้วก็ class ย่อย x2 ความกว้างเป็น 300 เหมือนเดิม padding กำหนดมาให้ตัวเดียว 25 แล้วก็ box size แล้วก็ background color เป็น property value property value แบบนี้ คราวนี้มาดูใน body นะครับ จะเห็นว่านอกจาก heading h2 แล้ว นะครับ ก็จะมี div ตัวที่ 1 ระบุ class เลยว่าเป็น ex1 นะครับ แล้วก็มี tag br ก็ขึ้นบรรทัดใหม่ จากนั้นก็มี id เป็น class ex2 แล้วก็ div ปิด save แล้วก็ไปก๊อปชื่อไฟล์ แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็นตัวอย่างที่ 23 นะครับ แล้วก็ enter ก็จะเห็นว่าในส่วนของ div class ex1 เนี่ย ก็คือข้อความที่มีพื้นเป็นสีเหลืองนี่นะครับ class ex1 this div is 300 pixel width ก็คือตรงจุดนี้นะครับ ต่อมาอีก div หนึ่ง ก็ความกว้างของ div นี้ก็จะเป็น 300 แล้วก็มี ทางด้านซ้ายกับทางด้านขวา padding อย่างละ 50 ก็จะจบ เรื่อง margin แล้วก็ padding ก็เป็นอันว่าจบสไลด์ที่ 2 ไป นะครับ คราวนี้ขึ้นสไลด์ใหม่เป็นสไลด์ที่ 3ก็จะเป็นเรื่องของ list นะครับ list ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญ นะครับ เราเรียนมาแล้วว่า list มีแบบทั้ง order และก็ unorder นะครับ แล้วก็ ใน HTML5 ก็จะมี list ที่มีคำบรรยายด้วยนะครับคราวนี้มาดู property นะครับ property อันแรกของ list ก็คือ list style type ส่วน value นี้ก็จะเยอะเลยนะครับ ก็คือระบุว่าถ้าเป็นแบบ unorder เนี่ยจะให้เป็นแบบ วงกลมทึบดำ disc หรือว่าวงกลมกลวง circle เป็น square หรือว่าเป็นตัวเลขเลขโรมัน หรือตัวอักษร นะครับ เยอะเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี property list style position list style image สามารถใส่รูป ที่นำหน้า list ได้ แล้วก็มี list style นะครับ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ 24 ก็ไปที่ Microsoft Visual Studio Code นะครับ แล้วเราก็สร้างไฟล์ใหม่เป็นตัวอย่าง 24 css list.html นะครับ แล้วเราก็ไปก๊อปบรรทัดที่ 500 อันนี้ยาวหน่อยนะครับ จนถึง 552 มาวาง คราวนี้มาดูคำอธิบายนะครับ ก็จะเห็นว่าใน CSS นะครับแบบ internal ก็จะมีอันแรก selector ก็คือ UL แล้วก็ class A อันนี้ก็เป็น list style type circle ต่อจากนั้นก็จะเป็น selector UL แต่เป็น class B นะครับ list style ก็เปลี่ยนเป็น square ต่อจากนั้นก็ selector เป็น tag OL เป็น class C อันนี้ list style ก็จะเป็น upper roman ต่อจากนั้นก็จะเป็น selector OL เป็น class D list style ก็จะเป็น lower alpha นะครับ อันนี้คือนิยาม CSS ไว้ อันนี้มาดูใน body นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย heading h2 แล้วก็มี paragraph บอกว่าเป็นตัวอย่างของ unordered list จากนั้นก็เป็น tag UL class A แล้วก็มี li li 3 ตัว coffee tea แล้วก็ Coca-Cola นะครับ จบไป 1 ชุด ต่อจากนั้นก็เป็น UL class B นะครับ จากนั้นก็จะเป็นตัวอย่างของ order list บ้าง ก็เป็น OL class C แล้วก็ OL class D นะครับ คราวนี้มาดูผลลัพธ์ เราก็เซฟ แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์จากตัวอย่าง 23 เป็นตัวอย่างที่ 24 นะครับ ก็จะเห็นว่า class A เนี่ย สัญลักษณ์ที่นำหน้าก็จะเป็นวงกลมกลวงนะครับ แล้วก็ class B ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมดำๆ ส่วน order list จะเห็นว่า ใน class C จะเป็น upper Roman ก็จะเป็นอักษรโรมัน ตัวพิมพ์ใหญ่ 1 2 3 นี้นะครับ แล้วก็ในชุดที่ 4 ก็จะเป็น alphabet ตัวเล็ก สามารถกำหนดตามนี้ คราวนี้เรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องของ Table นะครับ ตารางก็จะมี property ให้ใช้เยอะเลย อย่างเช่น Table Layout Value ก็มี Automatic มี Fix มี Default อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Caption Size ว่าจะวาง Caption ไว้ตรงส่วนไหน แล้วก็ Empty Cell Border Spacing Border Collapse นะครับคราวนี้มาดูตัวอย่าง เราก็จะมาดูตัวอย่างที่ไฟล์ txt ก็จะเป็นตัวอย่างที่ 25 ไปที่ Microsoft Code New File ใส่ชื่อไฟล์เป็น Web Exam 25 เป็นเรื่อง CSS Table 1 นะครับ เราก็ไปก๊อป บรรทัดที่ 555 ยาวมาจนถึงบรรทัดที่ 588 แล้วก็วางลงไปนะครับ คราวนี้ก็จะเห็นว่าในส่วนของสไตล์ ตัว selector แรก ก็จะเป็นชุดเลย table th แล้วก็ td ก็นิยาม border เป็น solid แล้วก็สีดำต่อจากนั้นก็จะเป็น table เฉยๆนะครับ แต่คราวนี้กำหนด property เป็น width แล้วก็ ปิดนะครับ ก็จบสไตล์ ถึงแม้จะซ้ำกันแต่ property คนละตัว นะครับ ในส่วนของ body ก็จะมีข้อความ topic h2 ต่อจากนั้นก็เป็น table ใน table ก็จะมีหัวตารางก็คือ first name กับ last name แล้วก็จะมี data เป็น Peter Griffiths กับ Louis Griffiths นะครับ แล้วก็ table ปิด แล้วก็ save อันนี้ก็จะเป็น Table ตัวอย่าง ที่ 1 ไปที่เบราว์เซอร์ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ เป็น ตัวอย่างที่ 25 แล้วก็ Enter เราก็จะเห็นว่า ตารางนี้ มี 2 คอลัมน์ นะมี 2 คอลัมน์ และการตกแต่งเนี่ยก็จะ ทำการสร้าง border นะครับ เป็น solid แล้วก็ความกว้างก็ 100% ก็จะได้ ตารางที่ เต็มหน้าจอ ไม่ว่าเราจะ resize ขนาดไหนนะครับ ต่อมา อีกตัวอย่างหนึ่งของ Table เป็นตัวอย่างที่ 26 นะครับ Create new file กรอกชื่อไฟล์เป็นตัวอย่างที่ 26 จากนั้นไป Copy บรรทัดที่ 591 ยาวมา จนถึง 644 มาวางลงไป คราวนี้มาดูคำอธิบายนะครับ ในส่วนของสไตล์ก็นิยาม ตัวแรกเป็น selector table property ก็จะเป็น border collapse จากนั้นก็เป็นความกว้าง 100% ต่อจากนั้นก็แยก th กับ td มาเป็น selector อีกชุดหนึ่งใส่ข้างในก็ property padding text align left border นะครับ ด้านล่าง จากนั้นก็ เป็นอีกชุดหนึ่ง selector คือ tr แล้วก็มี การเฉพาะเจาะจงไปว่า hover นะครับ แล้วก็ background color yellow ก็เป็น 3 ชุดนะครับ ใน body ก็ขึ้นต้นด้วย header h2 นะครับ แล้วก็ข้อความใน paragraph จากนั้นก็เป็น table ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ ก็คือแต่เพิ่มเป็น 3 คอลัมน์ ก็มี first name last name แล้วก็ point นะครับ แล้วก็ ข้อมูลก็เพิ่มมากขึ้นเป็น 4 ชุดนะครับ โอเค เราก็เซฟ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 26 เกี่ยวกับ Table ชุดที่ 2 ของ Table เอาตัวอย่างที่ 25 ออก จากนั้น ก็ใส่ตัวอย่างที่ 26 ก็จะเห็นว่าเมื่อเราเอาเมาส์มา over ในแต่ละแถวแถวนั้นก็จะกลายเป็นสีเหลือง อันนี้ก็ เป็นอิทธิพลจาก ตัว tr แล้วก็ colon hover background ก็จะเปลี่ยนเป็น yellow อันนี้นะครับ ตัวอย่างถัดไป คราวนี้จะเป็นเรื่อง Link บ้างแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวอย่าง 27 เรื่อง Link นะครับ ก็ new file เป็นตัวอย่างที่ 27 ก็ก๊อปตั้งแต่บรรทัดที่ 647 มาถึง 674 คราวนี้มาดูคำอธิบายก็จะเห็นว่า CSS ชุดแรก tag A colon แล้วก็ link comma tag A colon แล้วก็ visit ก็จะเป็น 2 ตัว คั่นด้วยคอมมาก็คือศักดิ์ศรีเท่ากัน แต่เฉพาะเจาะจงลงไปที่ ลิงก์กับตัวที่ visit แล้วนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมี property background color color border padding text align แล้วก็ display นะครับ อันนี้อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น tag link A เหมือนเดิม แต่ colon hover comma colon A colon active นะครับ แล้วก็ set property แล้วก็ set color ที่แตกต่างไปจากข้างบนนะครับ สถานะ link กับ visited ก็มี property value ชุดข้างบน แล้วก็สถานะ hover แล้วก็ active ก็จะมี property value ชุดล่างนี้ ส่วนใน body ก็จะมีไม่กี่บรรทัดนะครับ ก็จะมี link ไปที่ default asp target blank แล้วก็มีข้อความที่ให้เรากดนะครับ this is a link เราก็ save นะครับ จากนั้นเราก็ไปก๊อปชื่อไฟล์ แล้วก็ไปที่เบราว์เซอร์ เปลี่ยนเป็นตัวอย่างที่ 27 ก็จะเห็นว่าเมื่อเราเอาเมาส์ไป hover เนี่ย เดิมสถานะก็คือกรอบสีเขียว แล้วก็ตัวหนังสือสีดำบนพื้นสีขาวนะครับ แต่เมื่อไป hover ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจาก A แล้วก็สถานะ hover ก็จะเปลี่ยน background color เป็นสีเขียว แล้วก็ color ของตัวหนังสือก็เป็นสีขาวจากเดิมเนี่ยนะครับ ด้านบนที่เป็น Link กับ visited คราวนี้ถ้าเราลอง คลิกไป เนื่องจากมันไม่ใช่ของจริงนะครับหรือเราจะไปแก้ไขที่ ตรงนี้ เป็น www.w3school.com ลองสิ คลิก Link ลงไปก็จะมาที่ W3 School ตัวนี้ ก็จะเห็นว่า สถานะก็กลับไปอย่างเดิมก็จะเปลี่ยนสถานะระหว่าง4 state เนี่ยนะครับ ก็จบเรื่อง Link ไป